ตอนที่ตอนนั้นมาเจอกันเนี่ย ยังไม่ทันเห็นสวนน่ะสวนของเราเป็นยังไงครับพี่เชนครับ
อ๋อสวนรู้สึกโทรมมากครับโทรมโทรมยอมรับเลยว่าต้นนี่มันจะอ่าปุต้นปุต้นเป็นโรคอ่ะคืออ่าเป็นโรคสีชมพูอ่ะ
ครับ
คือถ้าชาวสวนก็จะรู้กันดีนะจะต้องถากทุบเฉาะทายาอะไรพวกเนี้ยเป็นหมดเลยเกือบทั้งดง
ผมขอถามนิดเดียว สวนที่เนี่ยมันมีกี่ไร่กันครับสวนทุเรียนแห่งเนี้ย
เฉพาะแปลงใหญ่นี่มันจะอยู่ประมาณสิบห้าไร่ครับ
สิบห้าไร่นะครับ
แปลงใหญ่เนี่ยครับครับ
สิบห้าไร่แล้วทุเรียนเราอายุสักกี่ปีครับ
อายุอ่ายี่สิบเอ็ดเข้ายี่สิบสองปีครับ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปีนะครับเข้ายี่สิบเอ็ด
ครับผม
ยี่สิบสองปีโอ้โหต้นใหญ่นะฮะ
ครับ
เป็นอายุเก่าแก่เลย
ครับผม
นะครับแล้วก็เป็นทุเรียนสายพันธุ์อะไรครับ
อ๋อเป็นหมอนทองทั้งหมดครับ
หมอนทองทั้งหมดเลยตอนนั้นน่ะมาเห็นสวนครั้งแรกเป็นยังไงครับ
ก็มาเห็นสวนมันก็ใบก็ไม่ได้อย่างนี้นะใบยังยังยังไม่ดีขนาดนี้
ครับ
พอทำมาเสร็จปุ๊บอ่ะมันเอ๊ะมันเริ่มโทรมเริ่มเป็นโรคนู่นโรคนี่ขึ้นมาเยอะไม่ไม่ไม่ได้คิดอะไรก็คือใช้สารเคมีตามร้านยาทั่วไป
ตอนที่พี่กลับมาเห็นต้นเป็นอย่างนั้นน่ะนะครับเริ่มเลยเมื่อห้าปีที่แล้วถูกไหมครับ
ครับ
ที่พี่เข้ามาทำปีแรกที่มาเริ่มทำอ่ะใช้วิธีการทำอย่างไรครับเพื่อไอ้ต้นที่มันทรุดโทรมในตอนที่ก่อนที่เราจะมาถึงนะ
อ่า ทรุดโทรมก็
มันมีสภาพเป็นยังไงครับตอนที่พี่มา
อ่าทรุดโทรมก็คือบอกให้การฝังเข็มการฝังเข็มอ่ารักษาโรคต้นที่มันป่วยเนาะแต่ฝังฝังทุกต้นแหละป่วยหรือไม่ป่วยเราก็ต้องฝังหมด
มันกี่ต้นครับไอ้ทั้งหมดที่พี่
อ่ามันสามร้อยกว่าต้นนะครับฝังเข็มแล้วก็เว้นมาสองปี
สองปี
พอเว้นมาสองปีปุ๊บปีที่แล้วฝังเข็มสองรอบเลยก็ไม่ฟื้น
ต้นมันเป็นยังไงมันยังโทรมอยู่เลยเหรอครับ
ยัง ยังโทรมครับโทรม
ทำมาสี่ปีเนี่ยต้นยังโทรมอยู่เลย
ใช่มันก็โทรมคือ
แล้วผลผลิตเป็นไงครับตอนช่วงนั้นที่พี่ทำมา
ผมผลิตอ่าต้นโทรมครับผลผลิตมันก็จะน้อยลงน้อยลงมาเรื่อยน้อยลงมาเรื่อย
พี่ พี่ได้ปีละเท่าไหร่ตอนนั้นนะฮะ
อ่าผมมาทำปีแรกได้ประมาณห้าสิบตัน
ห้าสิบตันสามร้อยต้นนี่นะ
อ่า ใช่
ครับผม
พอมาปีสองลดละ
อายุสิบแปดปีละตอนนี้อายุสิบแปด
อ่า เหลือเหลือประมาณอ่าสี่สิบ
สี่สิบตัน
อ่าแล้วพอมาปีที่สามเหลือสามสิบ
เอ้า
ลดลดทิ้งเป็นสิบตันสิบตันสิบตันเลย
พี่ทำมาแต่ละปีแทนที่จะอุตส่าห์มากะมาทำอยู่บ้านปลายชีวิต
ใช่
ถูกไหมครับบ้านปลายชีวิตของพี่ทำไมมันหดเข้าหดเข้าอย่างนั้นล่ะครับมันไม่ยืดออก
เนี่ยแล้วเพิ่งมาเจอเนี่ยครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้แหละ
เจอผลิตภัณฑ์นี้ปีที่สี่
ใช่
ถูกไหมครับ
ครับ
ปีที่สี่ครับเมื่อกี้พี่วอนบอกว่าเข้ามาวันที่เท่าไหร่นะ
ครับผม วันที่ สิบหก พฤศจิกายน
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
หกสิบสี่ครับ
หกสิบสี่
มาเจอ
ปีหกสี่มา
พี่เชน
ครับ
เห็นสภาพสวนแล้วพูดยังไงกับพี่เชนครับ
ตอนนั้นผมผมมาก็ก็คุยกันก่อน
ยังยัง
อ๋อคุยกันก่อนกลางคืน
คุยกันก่อนครับ
ครับ
ตอนนั้นผมยังไม่เห็นสภาพสวนแต่ว่าผมก็คุยกับพี่เขา
ครับ ครับ
คือยังยังไม่รู้เลย แล้วก็เพิ่งเพิ่งรู้จักครั้งแรกด้วย ครับให้พี่ก็ ทดลองใช้เลย แล้วหลังจากนั้นอีกสิบห้าวันผมเข้ามา พี่เขานั่งยิ้มอยู่หน้าบ้าน
อ๋อเหรอฮะ
จูงมือมาเลยครับ ให้มาดูที่สวนจาก ที่ แกบอกว่าใบไม่มี
ครับ
ฟื้นหมดเลย แล้วก็ที่เป็นไฟทอปธอร่าไอ
คนเน่าพวก
โคนเน่า
เออโคนเน่าเนี่ย
อ่า
จากที่มีน้ำไหลเยิ้มนะหยุด
โอ้โห
พี่เขาบอกว่าฉีดไปสองครั้งเพราะผมแนะนำว่า
ไม่ตอนตอนที่มาดูตอนนั้นน่ะครั้งเดียวครับ
อ๋ออ๋อ
ตอนที่มาดูที่ว่าแห้งคือครั้งเดียวเลย
ครับ
ผมยอมรับเลยแล้วพอนั่นมาเสร็จปุ๊บ ผมก็อ่าให้คนงานเดินเช็คอีกทีหนึ่ง แล้วก็มาซ้ำ อ่าดูว่ามันลามไหม
อ๋อ
อ่าไม่ลามก็คือซ้ำไปไอ้ที่ลามก็ เราก็ต้องเฉาะใหม่ อ่าเฉาะใหม่แล้วก็ฉีดเพิ่ม
ครับ
อะไรเงี้ย
คำว่าเฉาะนั่นคือหมายความว่า เราทำยังไงนะครับเฉาะเฉาะต้นถ้าเป็นแผลยังไงฮะ
อ่า ก็คือเราถากดูว่าแผลมันอ่ามันเน่าถึงแค่ไหน แล้วเราก็เฉาะเพื่อที่ว่าให้น้ำยาให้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 
คู่หูเนี่ยนะฮะ
คู่หูเนี่ยครับ
ครับ
ให้มันเหมือน
ซึมมันเกาะอยู่
อ่ามันเกาะอยู่เกาะอยู่ให้ได้
ไม่ให้รีบ
อ่ารีบไหลอ่ารีบรีบรีบไหลไปถ้าเกิดว่าต้นเรามันลื่นๆเนี่ยพอ
รีบแห้งไปรีบแห้งรีบแห้งระเหยไป
ถ้าเราฉีดเข้าไปปุ๊บมันก็จะไหลเลย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคของ
ครับ
พี่เชนนะครับ
ครับ
ตอนนั้นน่ะที่เราเราใช้นะครับ อัตราส่วนในการใช้น่ะเราใช้ยังไงครับ
อัตราส่วนอันเนี้ยคือผมใช้แค่อ่า สองช้อน
สองช้อนเล็กนั่นนะ
อ่าสองช้อนเล็กแล้วก็อ่าตัวนี้คือยี่สิบซีซี
ยี่สิบซีซี
ครับ
ต่อน้ำ
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับ
พ่นไปแต่ละต้นเลย
อ่าพ่นแต่ละต้นเลยก็คือต้นไหนที่เป็นโรค
ครับ
อ่าพอฉีดไปปุ๊บมันก็แห้ง
ครับเอานี่เราเฉพาะรักษาแผลก่อนเลย
อ่า ใช่เฉพาะรักษาแผล
ครับ
อ๋อ
รักษาแผลเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยก่อนที่จะสิบห้าวันที่อ่าพี่วอนจะมาผมฉีดไปหนึ่งครั้งฉีดต้น ไปหนึ่งครั้ง
รักษาแผลครั้งหนึ่งฉีดต้นครั้งหนึ่ง
ครับ
ครับ
ภายในสิบห้าวันนะนะครับ
ครับ
ครับ
ปรากฏว่าเห็นว่าพี่วอนบอกว่ามาถึงปุ๊บนั่งยิ้ม
ครับ
ตอนนั้น
<laughs> รีบ รีบจูงมือมาเลยมาดูมาดู
จูงมือมาดู
ใช่ครับแล้วก็ไม่ใช่แผลแห้งอย่างเดียวนะ
ครับ
รัดใบออกมาด้วยจากที่บางต้นนะมีอยู่แค่สามใบที่ต้นที่พี่เขาจะตัดตอนนั้นนะบอกว่าอย่าเพิ่งตัด
นี่ทั้งต้นเนี่ยนะอายุยี่สิบสองปีเนี่ย
รัด มีอยู่สามใบ
มีสามใบ
ครับ
ขอโทษมันอะไรครับมันไปเปียหรือว่าหัวจุกกันนะครับ
<laughs> แล้วก็
มีอยู่สามใบ
แต่ละใบนะจะเป็นสนิมที่ใบทีนี้รัดออกมาหมดเลย
ลัดออกมาแล้ว
ใช่ครับ